TikTok กลายเป็นแอปพลิเคชันที่มีมูลค่าหลายล้านล้านบาทเลยทีเดียว พร้อมทั้งมีผู้ใช้มากที่สุดในโลก ประวัติเป็นมาอย่างไร และมีกลยุทธ์อย่างไรในการที่จะขยายธุรกิจ คลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันให้ทุกท่านฟังครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่า TikTok เป็นมาอย่างไร มีกลยุทธ์อย่างไร อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ โอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ในยุคปัจจุบัน รวมถึงแนวทางในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับ กับช่อง Taokaemai เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ TikTok เพิ่มมากยิ่งขึ้น พร้อมกับกลยุทธ์ในการที่จะทำการตลาด และแนวทางที่ เอส เอ็ม อี จะนำไปประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจของพวกเราครับ นาทีนี้ครับคงไม่มีใครไม่รู้จักแอปพลิเคชัน TikTok นะฮะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเราเจอเหตุการณ์ล็อกดาวน์ห้ามออกจากบ้านนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สร้างชื่อเสียงให้แอปพลิเคชันตัว TikTok เป็นอย่างมากนะครับ แม้ในโลกความเป็นจริงเนาะเราอยู่บ้านด้วยความสงบเงียบครับ แต่บนโลกออนไลน์ครับกลับมีการเรื่องของการทำ challenge สนุกๆต่างๆมากมายนะครับ เข้าไปทำให้เกิดการคลายเครียดคลายเหงานะครับ อยู่กับบ้านไม่มีอะไรทำก็สามารถเข้าไปในแอปแข่งขันในการออกกำลังกายนะครับ โดย TikTok ครับได้มีการออกแคมเปญชื่อว่า แฮชแท็ก นะ แฮชแท็ก ขยับต้านโรคนะครับ เพื่อให้ผู้คนใช้เวลาทำกิจกรรมอยู่กับบ้านนะครับ หันมาดูแลออกกำลังกายขยับร่างกายผ่านท่าทางต่างๆครับ พร้อมกับการสร้างสรรค์คอนเทนต์วิดีโอสั้นๆด้วยการออกกำลังกายแบบใหม่ๆนะ รวมถึงมีเพลงแคมเปญโฆษณาเข้าไปทำลิปซิงค์นะครับ หรือดูเอตกันนะครับ เช่นนะฮะ ในส่วนของ แฮชแท็กนะฮะ น้ำด่างไงนะครับ ซึ่งเป็นสายผลิตภัณฑ์ของชาเขียวยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่มีการเปิดตัวในช่วงโควิดที่ผ่านมาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ต่างๆนะครับ ใน TikTok ครับ มีเอฟเฟกต์แต่งหน้าหลากหลายนะฮะ ทั้งสวยทั้งน่ารักตลกหรือแม้กระทั่งหลอนนะครับ มีกิจกรรมในการเต้นประกอบเพลงแดนซ์ต่างๆนะครับ และที่ดังสุดๆนะ เราคงพอจะจำได้นะครับ เป็นไวรัลในช่วงประมาณมีนาเมษานะครับ ก็คือไวรัลเจนนุ่นนะฮะ จากเพลง Super Valentine จนเกิดเป็นกระแส cover และไวรัลการเป็นทอดๆนะครับ ทำให้ครับภายในครึ่งปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ ทำให้เกิดอินฟลูเอนเซอร์ใหม่ๆนะครับ ที่คนธรรมดาแจ้งเกิดใน TikTok ได้อย่างมากมายนะครับ อย่างเช่น กิ๊กนะครับ เค ไอ เค เค นะฮะ ก็โด่งดังเป็นเบอร์สองนะครับ รองจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเพียงคนเดียวนะครับ กิ๊กครับมียอดติดผู้ติดตามณตอนนั้นนะฮะกว่า เจ็ จ็ดจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ เรียกได้ว่าแซงหน้าเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งใน YouTube เนี่ยไปได้เลยทีเดียวนะครับ และเมื่อสถานการณ์นะโควิดเริ่ม คลี่คลายนะครับ ความนิยมของ TikTok เนี่ยไม่ได้จางหายไปครับ แต่กลับมีกระแสแรงมากยิ่งขึ้นโดยซ้ำไปนะครับ โดยพบว่านะครับในปัจจุบันนะมีคนใช้งานสูงสุดเนี่ยนะเฉลี่ยนะประมาณ เก้าจุดห้า ชั่วโมงต่อวันนะครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะคนในกลุ่มฝั่งกรุงเทพนะครับ ประวัติและการเติบโตของตัว TikTok นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ TikTok เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันจากประเทศจีนนะ เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ถูกพัฒนาขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก เมื่อ สี่ ปีนี้เองนะครับ จากคุณ Zhang Yiming นะบริษัท ByteDance นะฮะในกรุงปักกิ่ง โดยใช้ชื่อว่าโตอิน มีการวางโมเดลธุรกิจเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ ในเชิงของสร้างสรรค์ทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ และเติมแต่งสีสันชีวิตของผู้คนเน้นความสนุกสนานนะครับ ไร้เดียงสาบ้าๆบอๆนะครับ โดยมีคลิปเสียงบทสนทนาและเพลงให้เลือกประกอบ TikTok นะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ มีฟังก์ชันในการตัดต่อ เอฟเฟกต์ เบ็ดเสร็จในตัวนะทำให้ไม่ต้องพึ่งแอปอื่นๆ ก็คืออยู่ในแอปนี้ก็ใช้งานได้เลย ทั้งหมดทั้งตัดต่อทั้งทำเรื่องของ duet ทั้งเรื่องของการใส่เสียงเข้าไปนะครับ TikTok ครับ เริ่มเปิดให้บริการเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ และใช้เวลาไม่ถึงปีนะ ไม่ถึงปีเนี่ย TikTok มีผู้โหลดใช้งานมากกว่าร้อยล้านคนนะครับ จัดเป็นแอปที่ใช้ระยะเวลาในการดาวน์โหลดสั้นน้อยที่สุดนะฮะ ทำลายสถิติโซเชียลมีเดียระดับโลกอื่นๆนะไม่ว่าเป็นเรื่องของตัว Instagram เนาะ กว่าจะโหลดได้ร้อยล้านคนเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ปี สี่ เดือนนะ ตัว Twitter นะต้องใช้เวลาถึง ห้า ปี ห้า เดือนนะครับ หรือแม้กระทั่ง Facebook ที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะ Facebook ใช้เวลาประมาณ สี่ ปีกับ หก เดือนกว่าจะได้ร้อยล้านคนนะครับ แต่ TikTok ใช้เวลาเพียงปีเศษเศษเท่านั้นนะครับ TikTok ครับ จากประเทศจีนก็ไปบุกในอเมริกานะครับ โดยการเข้าไปซื้อนะฮะ musical dot ly นะฮะ แอปพลิเคชันสำหรับถ่ายลิปซิงค์ในอเมริกาได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เข้าสู่ลำดับของที่เป็นตลาดหุ้นนะครับ จากสถิติพบว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้จะเข้า TikTok มากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อวันนะครับ แต่ละวันเนี่ยจะมีวิดีโอถูกเปิดดูเนี่ยบน TikTok มากกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้ง โอ้โห หนึ่งพัน ล้านครั้งไม่ธรรมดาเลยนะครับ เวลาเฉลี่ยต่อวันที่อยู่บน TikTok นะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ นาทีต่อวันนะครับใกล้เคียงกับ Facebook เนาะ Facebook เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้า นาทีต่อวันนะครับ หรือ Instagram ครับก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบอัตราการดูจนจบแล้วนะครับ ไม่โดนกดข้ามในเรื่องของตัวคอนเทนต์ในเรื่องของโฆษณานะครับ TikTok ชนะโซเชียลมีเดียนะฮะทุกเจ้านะครับ ด้วยคุณสมบัตินะฮะ ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวที่มีเวลาจำกัดดูแค่ประมาณ หกสิบ วิก็คือก็คือประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ที่ใช้เวลาดูสั้นๆนะครับทำให้ผู้สร้างสรรค์คอนเทนต์หรือสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยต้องรีบนำเสนอครับแบบรวบรัดความนะครับสอดคล้องกับพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ครับที่ใจร้อนนะครับไม่ชอบรอและเน้นความสนุกสนานบันเทิงนะทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแพลตฟอร์มเดิมๆครับส่งผลให้บริษัท ByteDance นะครับกลายเป็นบริษัท กลายเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าในตลาดกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับสูงที่สุดในโลกครับปัจจุบันครับ TikTok ได้รับความนิยมด้วยตัวเลขผู้ใช้งานทั่วโลก ปัจจุบันครับ TikTok ได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับตัวเลขของผู้ใช้เนี่ยกว่า สองพัน ล้านคนนะครับหรือราวๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วโลกนะฮะสำหรับกลยุทธ์การตลาดของ TikTok นะครับที่ทำให้เติบโตได้เร็วขนาดนี้นะครับเราลองฟังแล้วนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเรานะครับแต่เดิมนะฮะกลุ่มผู้ใช้หลักเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ TikTok เนี่ยจะเป็น Gen Alpha นะครับช่วงอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับที่ถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถขายโฆษณานะครับหรือสร้างมูลค่าอะไรได้มากนักนะครับเพราะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่มีรายได้นะครับ TikTok ครับจึงพยายามขยายกลุ่มนะฮะ มาในกลุ่มที่เป็น Gen Z นะหรือ Gen Z นะครับเป็นซึ่งเป็นคนที่ทำงานนะครับและกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับโตมากับในเรื่องของตัวเทคโนโลยีและเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อด้วยนะครับจึงวางกลยุทธ์เป็นหลักของการสร้างคอนเทนต์แบบ Content Diversification หรือนะครับด้วยการสร้างความหลากหลายให้กับคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มนะครับโดยการดึงอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่มีคุณภาพมาร่วมในการจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับโดยจัดเป็นหมวดหมู่สามหมวดหมู่หลักๆด้วยกันนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นแบบของ Entertainment นะครับคอนเทนต์ในลักษณะของสายบันเทิงต่างๆนะครับกลุ่มที่สองครับก็เป็นคอนเทนต์เรื่องของ Education ลักษณะหรือลักษณะของการให้ความรู้นะฮะกลุ่มที่สามครับก็เป็นคอนเทนต์ลักษณะของข่าว News ต่างๆคอนเทนต์ลักษณะของพวกข่าวสำนักข่าวต่างๆก็มาให้ความรู้ครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนวัยทำงานและกลุ่มของผู้ใหญ่นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ก็มีกลุ่ม คนทำงานนะครับกลุ่มผู้ประกอบการเข้ามาในแพลตฟอร์ม TikTok มากยิ่งขึ้นนะฮะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะของ TikTok นะครับก็คือสร้างความแตกต่างจากเจ้าอื่นโดยการใช้ เอ ไอ เจ้า เอ ไอ ของ TikTok เนี่ยสามารถวิเคราะห์เนื้อในของวิดีโอนะครับว่าสิ่งที่คนชอบนั้นเนี่ยเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับเพื่อให้ตรงกับความต้องการตรงใจของ คนที่ดูคอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้นครับ เอ ไอ ก็จะพยายามหาคอนเทนต์ในแนวนั้นนะครับมาตอบสนองนะครับอยู่ในเมนูที่เรียกว่าสำหรับคุณนะครับ for you นะครับซึ่ง อยู่บนหน้าหลักของ TikTok นะครับของคนที่มีความสนใจตรงกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับโซเชียลมีเดียอื่นๆเนี่ยอัลกอริทึมของ TikTok ไม่ได้เจาะจงเฉพาะเพียงว่าคนที่กดไลค์นะครับหรือคนที่ ดูติดตามสูงสุดเพียงอย่างเดียวนะครับอย่าง YouTube นะครับหรือ Facebook นะครับแต่ วิดีโอของคนที่ไม่ใช่คนดังนะฮะหรือไม่มียอดไลค์สูงๆนะครับก็สามารถเข้าไปอยู่ในอัลกอริทึมนะครับจึงสามารถทำให้คนที่เป็น no name เนี่ยกลายเป็นคนที่โด่งดังในชั่วข้ามคืนได้ถ้าคอนเทนต์คุณมันโดนจริงๆนะครับและนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของ TikTok และกลยุทธ์ในการที่ทำการตลาดของเขาเพื่อขยายธุรกิจของเขาให้เติบโตนะครับเพราะฉะนั้นครับพวกเราครับ เอส เอ็ม อี ครับลองดูแนวทางการทำการตลาดของ TikTok ไปประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจของท่านครับหนึ่งครับนำเสนอในเรื่องของความหลากหลายของคอนเทนต์นะครับสองครับหากลุ่มเป้าหมายเราให้เจอนะครับสามนะครับตอบสนองกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างเป็นระบบทำให้เกิดความพึงพอใจให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าท่านสนใจที่จะทำการตลาดบน TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแนวทางในเรื่องของการทำคอนเทนต์ การลงโฆษณาต่างๆนะครับหรือท่านติดปัญหาติดคำถามอยากจะสอบถามพูดคุยกับทีมงานเถ้าแก่ใหม่ครับท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะส่วนองค์กรไหนๆบริษัทไหนๆครับที่ต้องการยกระดับธุรกิจของท่านเข้าสู่บนโลกออนไลน์นะเถ้าแก่ใหม่ครับมีบริการที่จะเป็นที่ปรึกษาช่วยท่านวางแผนการตลาดออนไลน์นะครับไปทำในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจฝึกอบรมพนักงานให้กับท่านนะครับก็สามารถติดต่อมาในเบอร์ที่ปรากฏนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านครับอย่าลืมแชร์บอกต่อเพื่อนๆรวมทั้งกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ